ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเรากำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับเศรษฐกิจที่โตราวๆ 2% หรือต่ำกว่า 2% มาแบบนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามซึ่งอยู่ระดับ 4% ถึง 6% มาโดยตลอดต้องถือว่าการเติบโตของเราน่ากังวลจริงๆความสามารถในการแข่งขันของเราที่ถดถอยลงเรื่อยๆครับไปดูที่ตลาดส่งออกชิปก็ได้ครับเราเคยเป็นเบอร์หนึ่งปีที่แล้วส่งออกชิปไปสหรัฐอเมริกาครับของเวียดนามอยู่ที่ 5,800 ล้าน US ดอลลาร์ของไทยอยู่ที่ 3,600 ล้าน US ดอลลาร์ครับไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งอีกต่อไปตลาดข้าวครับเราเป็นเบอร์หนึ่งจนกระทั่ง 2555 อินเดียแซงขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งครับ10 กว่าปีให้หลังเราเป็นเบอร์ 2 มาเรื่อยๆปัจจุบันเวียดนามก็ขยับขึ้นลงแข่งกับเราเรียกว่าหายใจรดต้นคอครับเรื่องนี้กำลังจะบอกว่าในเรื่องที่เรามั่นใจมากๆเคยแข่งขันได้เป็นเบอร์หนึ่งเราก็เริ่มแข่งขันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว